Kidsai Thailand.
หนูมาวันนี้มาคัดเด็กดีใส่คุณธรรมใส่ใจยึดมั่นในศาสนา พอประมาณของพ่อหลวง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยธิดาศรีหามงคลนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องแฟรี่ค่ะ แฟรี่หมายความว่าเทพธิดาที่เลิศเลอค่ะ หนูอายุ 14 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนกัลยาณวัฒน์จังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะ ความสามารถพิเศษของหนูมีหลากหลายค่ะ ดังเช่นการแสดงเมื่อสักครู่นี้เป็นการร้องแหล่ผสมการรำไทเก๊กของจีนนะคะ ยังไม่พอนะคะ หนูยังเป็นตัวแทนร้องเพลงคุณธรรมของโรงเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองคำระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกด้วยค่ะ ยังไม่พอนะคะ หนูยังสามารถเล่านิทานได้อีกด้วยค่ะ แต่วันนี้เวลาคงไม่พอ ก็ขอมีคำหนึ่งที่ให้กับการแสดงนี้คือ เปเวอร์ชีวิตจีจีเพราะนี่คือแฟรี่ 360 องศา สวัสดีค่ะ
Kidsai Thailand.